บอกเลยจะเป็นลูกชิ้นปิ้งก็ได้นะครับ
พามาดู
อะไรก็ได้ดูหนังเพลินๆนะฮะ
ระบบไฟนะครับ เย็นแล้ว
นะครับ จอหนังเนี่ยวันนี้นะครับไซส์ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ระบบเสียงเนี่ยบอกเลย surround นะครับแต่ว่าในยุคเราเนี่ยก็เติมเต็มไปด้วยสีสันสดใสมากนะครับเพิ่มอรรถรสนะฮะในการชมภาพยนตร์นะครับสำหรับผู้ชมทุกๆท่านนะครับแล้วก็ยังมีนิทรรศการนะครับเหมือนการฉายหนังนะครับทางด้านขวามือของเรานะครับจากสมาคมหนังกลางแปลงแห่งประเทศไทยนะครับเขาฉายด้วยเครื่องฉายที่อายุกว่า50
เป็นไฟกระพริบสวยงามมากเลยนะ สวยงามมาก ไฟกระพริบฝั่งนี้
ปีนะครับก็ไปชมตรงนั้นได้นะครับส่วนตรงของเรานะครับตรงกลางนี่เลยนะฮะก็เป็นเครื่องฉายหนังนะครับที่เราเห็นด้านนี้นะฮะก็อายุกว่า35 ปีนะครับซึ่งมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับวันนี้บอกเลยนะฮะ เราได้ชมภาพยนตร์กันอย่างเต็มอรรถรสอย่างแน่นอนนะครับ และแน่นอนครับหนังกลางแปลงเนี่ยนะฮะจะสนุกก็ต้องมีนะครับผู้ชมนะครับเข้ามาจับจองพื้นที่ให้พวกเราได้นะฮะถ่ายรูปสวยๆนะครับเติมเต็มไปด้วยกันครับผม
ว่าเจ้าแม่เขาเล่นกลางคืนนะ